เนี่ยเด็ก ข้างเด็กในร้านเขาดังฟังผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตอนนี้เป็นคน เพราะมันเป็นสไนกู
ไอ้ที่พี่กลัวคือ snipe เหรอ
โอ้
ไม่ใช่ snipe
โห
เออ
ไม่พอ
เล่นกับใคร
ผมก็กลัว
เล่นสองทางเจ็ดเฟสไอ้เหี้ย
snipe ก็กลัวโปรก็กลัวแต่ที่กลัวยิ่งกว่า snipe ก็คือโปรนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างโหด
กูเล่นเจ็ดเฟส
ลองให้กูเล่นโปรดูดิเหี้ยดับอนาถทั้งเคลียร์วิวอ่ะ
สู้ตายใช่ปะ
เออสู้จะตายอ่ะ
มาดิต่อให้10เลยว่ะเนี่ย
แต่ก็เกลียดที่สุดนั่นแหละโปรเหี้ยโคตรจะเกลียด
ไปพี่ แล้วพี่วิ่งเข้าก่อนเดี๋ยวผมล็อกให้ พี่วิ่งเข้าก่อน
ไม่ต้องเข้ามาเลย
โอเค
เอาฮัก stamina ก่อน
อะไรจะพุ่งไปไหนไอ้ห่า จะพุ่งไปไหน เออพุ่งไปไหนสัตว์
เอานี่ดันมาทางตำรวจนี่
ตายว่ะตายว่ะ มาสิมาสิมาสิโอ้โห โอ้ ตาย
พี่บนกระหลัดเต็มเลยว่ะ ดูเลย
ไม่กลัวไอ้เหี้ย
มันได้ของตามนี่เนี่ยผมเป็นคนสุดท้าย ตามไปเสร็จแล้ว โอ้ยมาก
โอ้โห
อย่างนั้นแหละถูกต้อง
เล่น
เราเข้ามาดักในนั้นดีกว่าในอะไรวะใน market ดีกว่าปะ
เออไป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 
ไม่จะเล่นเองนะ
เฮ้ยพี่ผมวิ่งหมดรอด้วยรอด้วย
บอกให้เก็บ stamina
โอ้ย อันน่าน่า
ที่กูกดออก
แดกกูว่าน่า ผี
เล่นเกมนะ เกมมัน ใคร stream อ่ะ
พี่ทำไมของเยอะจังวะพี่
เป็นรุ่นพี่
ที่ว่ามันใช้ในนี้แหละ
กูเรียกเรา
ใส่กงใส่ก้าเลย พี่ใส่ก้าดีกว่า พี่ เจ็บแล้ว
อะไร
ใส่ก้า
อันหนึ่งพี่จะล่อหัวมัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งแล้ว
สไนตายมั้งไม่ใช่มันเล็งอยู่อะ ใช่ <laughs> คนตีนมันเฉยๆเลย
เดี๋ยวมันก็มาพี่
ดูให้พี่นะเว้ยข้างนอกถ้ามีใครเข้ามาบอกพี่ด้วย ไปดูดิเฮ้ยพี่ดูต้นทางดิ
โอเค ฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องมันดัง นะพี่หลัง market นะ
เห็นละแต่ยังยิงไม่ได้นะ ถ้าว่ามันดันมามันจะยิงพี่ก่อน แต่มองอย่าให้มันยิงพี่อ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จะยิงหลัง market ให้มัน มาแล้วมึงเจอกูแน่
มันมาแล้วเหรอ
ได้ยินแม่ได้ยินเสียงไอไหมอ่ะ
วิ่งมา
มาเลยสัส เห็นไหมเห็นไหม ฮุเล่ฮุเล่ช้าดิน้อง หาช้าพี่เราช่วย ไปช้าเลย
เอาละหนึ่งสองแล้ว
เออ
โอ้โห อย่างกากเลยผมเนี่ย
มันตายมันตาย
นั่นเดี๋ยวผมลงชุดใหม่
โอเค
เดี๋ยวรอด้วย
พี่จะพยายามไม่ตายแล้วกันน้อง
เย้
เฮียวิ่งมาละ วิ่งมาละไอสัตว์มองอะไรพวกมึง นั่นไงมาแล้วสกาไนท์สัตว์มาละ
ก็ดูดิมันน่า
พี่ว่าพี่ยิงเพื่อนมันตายวะ
เข้าไม่ได้อะ
หน้าเหมือนแต้ว นี่หน้ากัน อันนี้หน้าเหมือนแต้วอะ
อะไรนะ
เสียเท้าเดินไปเดินมาข้างหน้าพี่เนี่ย
ไม่ยอมอะไร
กูไม่มีโปร กูจะตามมึงยังไงกูเข้าไม่ได้
อันนั้นมัน พ่อควายการกับ
เออเอาเข้าอ่ะ
พยายามจะยิงพี่ไหม
แต้วกับต้น สงกรานต์กับไอ้นะ หน้ามันคล้ายกันใช่ไหม
มึงมาเซิร์ฟ อันแรกเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ล็อกหัวพี่
เข้าเซิร์ฟเก้า
อะไรวะ
ไอ้นี่มันล็อกหัว
ตายเหรอ
จริงอ่ะเจอพวกอย่างนี้
เอาหน้าเฮีย เท่าที่ทำได้ครับเท่าที่ทำได้เล่นไปเล่นไป ไอ้เหี้ยแม่งเยอะกว่าพวกแม่งนะ
เบื่อแล้วอะพี่
เอาหน้าสู้ไว้สู้ตายเหี้ย ไม่เคยจะยอมแพ้สักหน่อย
มึงเข้าใจคำว่าเซิร์ฟแรกปะ หน้าแรกอ่ะ
เสียขึ้นก็มาไว
เออหน้าแรกอ่ะกูอยู่หน้าแรก
3 วิ ครบเลยว่ะ
เล่นนะมันต้องเล่นนะมันต้องใจเย็นเคียไม่แอบดูของเว้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเบิร์ดวันนี้ เอออันนี้ก็น่าสงกรานต์ เหมือนไหมว่าเหมือนไหม เหมือนจุด
ค่อยๆชาร์จกัน
พี่เด็กนั้นมันเข้า TS3 มาแล้วอะ
เห็นละเห็นละ ไม่รู้พยายามยิงพี่ทำไมเว้ยทั้งที่พี่ยิงพี่ไม่โดนสักนัดเลย อ่ะกลัวกูอ่ะกูจะไปชาร์จมันกลัวกู ไอ้สัตว์ พอกูจะไปชาร์จแม่งกลัวกูเว้ยไอ้เหี้ยคนงง
ห้อง30
ล่วงล่วงมาล่วง รออะไรเฮีย น้องเร็วมาเราจะไปยิงกัน
พี่แอลอัดคลิปอีกแล้วโห
ฮะ
โอ้พี่แอลแม่งอัดคลิปอีกแล้ว
วันนี้พี่ไม่ได้อัดใส่เพลงไม่วันนี้พี่อัดเล่นยาวไงอัดเล่นปกติเราแหละ
อ๋อ อะไรนะ
นี่เสียงเท้าอีกแล้วมากูไอสัตว์ชะตากูขาดแน่
ไม่ได้ฟัง มีตัวตนจริงๆใช่ไหม หน้าอย่างนี้เลย
เสียงเท้ามึงเหรอน้อง
ไม่อะ
จริงเก่าหน้า แต่นี่อะไรไม่รู้
ของบู้มากเลยนะเว้ยแต่เก็บไม่ได้ว่ะน้อง
มันบอกคอยดูนะมันจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวกูว่ามันรอดนี่แน่เลยสัตว์ เชื่อกูไหม
โอ้ยเจ็บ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 ไอสัตว์ไอสัตว์อยู่ไหนวะฮะ
นั่นไงเชื่อกู โคตรควายถ้าเขาเบรกแล้วมันอย่างนี้อ่ะจะไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวพลาดนะเว้ยน้องมาหาพี่เร็วๆนะเว้ย
ครับครับ
พี่เข้าไปหลบในโรง พี่เข้าไปหลบในโรงรถต่อ
เข้าไปใน เข้าได้ เดี๋ยวพ่อตีลูก
ไอพี่มันดักผมสองตัวเลยว่ะ
เอาละกูเรื่องกูอีกแล้ว
เฮ้ยมันตายแล้วนี่หว่า เฮ้ยมันตายแล้วนี่หว่าโห
ของพี่ยังไม่ได้เก็บอีกบูเลยเนี่ยข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปแล้ว มี VS ด้วย
เบียดด้วยเหรอเอ้ยแปลว่าแคนใหญ่ลงว่ะ น้องมายังเร็ว เฮ้ยวิ่งไปทางนั้นโดนวิ่งไปทางนั้นโดน
พี่
AW ยิงนะเว้ย
เฮ้ยวิ่งไปทางนู้นผมก็โดนล็อกพี่
ใครล็อกหัว
โอ้โหเยอะเลยข้างหน้าพี่
มึงเล่นโอเอ็นกันเหรอ
MV เพลงอ่ะ
โอเว่น
วิ่งมาวิ่งมาเร็ว
เอ็นนะมึงอ่ะ
เดี๋ยว รอดเหรอวะพี่รอดเลย ยาเขาหมดก่อน อุ้ยของบู้เลย
อ้าวไป
ของบู้เลยพี่
ปืนนี้ ได้
เอาง่ายๆมันชาร์จพี่สองตัวเมื่อกี้มันตายไปทีละตัวทีละตัวเลย
เกือบผม หายไป
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
ดันเลย
อุ้ยแกไหนหลุดไอ้สัตว์ ใครยิงกูวะ
ของผมเจ๊ของผมเจ๊ดีกว่า
กูละกลับไปอยู่ที่เดิมดีกว่าไอ้สัตว์พระเจ้าสงสัยพระเจ้าจะไม่วินวอนไอ้สัตว์พระเจ้าอยากให้กูเกิดใหม่เนี่ยไอ้สัตว์
สภาพเดียว
น้องเข้ามาที่เดิมน้อง
ข้ามไอ้เหี้ยน่าจะดูจริงกูต้องไปเริ่มดูใหม่
พี่มันมาแล้วว่ะ
กูดูข้าม
เอ้ยไปกลัวแม่งดิสัตว์
เบี้ยทิ้งเองให้3 อันเนี่ยมีไหม
นะ
2 อันก็ได้ทิ้งให้หน่อย
เอาไปดิเขียวไปด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีสไนด์อยู่น้องระวังนะเว้ย
ปิดเลเซอร์ปิดเลเซอร์ ใครดักเอ็นใครดักเอ็น เฮ้ยเฮ้ย
เออไอสัตว์เออนั่นแหละเออนั่นแหละไอ้เหี้ย
อย่าให้มันบุกเข้ามา
อย่าตายนะเว้ยน้อง
ตาย แล้วแพ้
มันแตกไปหนึ่งแล้วน้อง
ตายหนึ่ง
เอาเพลงล็อกๆมาหน่อยดิ
เดี๋ยว
ตายสามตายสามน้องตายสาม
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
สวยเลยพี่แอ
น้องมันช้าน้องน้องระวัง ไอ้เหี้ย
ว่า
ไอ้สัตว์
โอเว่นซองม่วงใช่ไหม
อยากดู
ของกูเลย
ให้กูเดาไม่ผิด
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเจอ
ไปหาเรื่องอื่นดีกว่า
<laughs>